คุณเป็นสายไหนตอนไปทัศนศึกษา
โอ้โห
สายจองที่ให้เพื่อน
โอ้โหสองแถวหน้าจองเพื่อนเร็ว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 จองที่แล้วมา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 
สายที่แม่หอบข้าวเช้ามาให้กิน
กินปะหมูแย่เลยทำกับข้าวมาให้อ่ะ เนี่ยกลัวตอนเช้าไม่มีอะไรกินไงไปทัศนศึกษากินไหม
สายกินขนมแบ่งกันทั้งรถ
มามามากินนมกินนมโอ้โหขนมเพียบเลยว่ะ อืมเอาเอามามามาขาไก่ เตรียมขาไก่มาด้วยอร่อยมากเลยเว้ยอ่ากิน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 
สายถ่ายรูปทุกสถานการณ์
คือแบบสวยมาก เฮ้ยถ่ายรูปให้หน่อยเร็วๆถ่ายรูปถ่ายรูปให้หน่อยมามามาเอาแล้วนะ เออ เออไม่ได้ไม่ได้
สายเสริมสวย
นี่เตรียมที่รีดผมมันเลยเว้ย มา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  อุ้ยเลิศ แต่แต่
สายร้องคาราโอเกะ
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรานั้นอยู่ด้วยกัน ปั๊มอีกแล้ว
สายแวะปั๊ม
ไปจ้าแวะทุกปั๊ม
สายแดนเต้นตลอดทางไม่มีวันเหนื่อย อ่าไปไปเลยเอาเออ เออ เต้นเข้าไปเอาบีบีบทบทเอาไปบีบีบทบทจ้ะเออเอาเอาเอา เออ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 สายดูเพื่อนเต้น
เออเต้นเลยเต้นเลยเต้นเลยเอาไอ้แดนสู้สู้สู้มันสู้มันอ่อนรถคักๆนี่อันนี้ห้องไหนเนี่ย
สายแข่งเต้นกับรถห้องอื่น
ห้องห้องสองแล้วโอ้โหเต้นเต้นหน่อยมามาโอ้มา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 แข่งกันเลยมามาโอ้โหมามาดิโอ้โหโอ้โหรถนี้เต้นอ่อนมาก มาไปแข่งกับรถห้องสองมามามาแบบสเต็ปโอ้ยมาเลยมาดิโอ้โหมามามาเลยโอ้โห มาสู้อ่ะสู้อ่ะเมื่อกี้จะเอาเพลงอะไรนะ
สาย support เพื่อนเพื่อนขออะไรมาจัดให้หมด
เอาเพลงอะไร เงี้ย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 ใช่ไหมเฮ้ยเมื่อกี้นี่จะร้องเพลงอะไรนะเมื่อกี้ สองใจเหรอได้เดี๋ยวจัดการพี่คะเพื่อนหนูขอเพลงสองใจกับคุกคุกเงี้ยเงี้ยเงี้ยน่ะมาถ่าย story กันเร็วแบบ
สายถ่าย story
slow มามามาบูมแมลงนะบูมแมลง ไปเอาอีกเอาอีกเอาอีก อุ้ยเลิศเดี๋ยวลงเลยเอ้ยถ้าถึงที่ไม้ปลุกด้วยอืมไม่ไหวไปนอนแล้ว
สายนอน
พี่แป้งบูแบล็กเมลมาเร็ว
สายแบล็กเมย์เพื่อนตอนหลับ
มันหลับอยู่มันหลับอยู่มันมันนอนทำอย่างเงี้ยมาถ่ายมาถ่ายมาถ่าย
สายแอลผู้ชายระหว่างทาง
ใช่หล่อมากเลยมาดูมาดูมาดู อุ้ยน่ารักมากเลยติดไปเลยนะไม่ใช่หรอกขนาดนี้นะมาดูมาดูอุ้ยอันนี้หล่อมากเมียโดมากใครก็ได้เมียโดไม่ไหวจะอ้วกเออเมารถ
สายเมารถ สายที่มีทุกอย่างให้เพื่อนยืม
เฮ้ยเมื่อกี้ใครเมารถ อ๋อเอ้ยเจนเมารถเหรออ่านี่ยาแก้เมามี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  เสื้อกันหนาวโอ้มีมีมีอ่าอ่าหนาวใช่ไหมเออเออไปไปไปยืมตังค์ จะไปซื้อชานมไข่มุกที่ปั๊ม อ่าเท่าไหร่ยี่สิบพอไหม มึงจะเอาทั้งกระเป๋า คุณพี่คะพี่คะจอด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 ได้ไหมคะหนูจะลงระหว่างทางค่ะเมื่อกี้พี่ผ่านซอยบ้านหนูไปแล้วอะค่ะอาจารย์คะหนูขอลงก่อนได้ไหมมันผ่านซอยบ้านหนูพอดีค่ะอาจารย์
สายผ่านบ้านตัวเอง